สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการดูค่า fault ของเบรกเกอร์นะครับ ที่ตัวรีเลย์นะครับ โดยจะมีฟังก์ชันอันนี้ครับ เริ่มแรกนะครับ เรากดที่ปุ่มเมนูครับ หลังจากนั้นนะครับเลือกที่ คำสั่งล็อกนะครับ กดขวาหนึ่งครั้งครับ ครับ แล้วก็เลื่อนลงมาที่ค่า fault log นะครับ กดขวาอีกหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะมาดูวันกับเวลานะครับ ที่ได้โชว์มาในที่หน้าจอ เอส ซี พี เอส นะครับ ครับตามเวลานี้นะครับ เราจะกดเข้าไปที่ปุ่มขวาหนึ่งครั้งครับ อ่าจะมาหน้าจอนี้นะครับ รายละเอียดของการทริปนะครับ เราจะกดปุ่มลูกศรลงนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ค่าแรกที่เราเจอนะครับในรีเลย์ตัวนี้นะครับ จะเป็นค่า fault ของทางด้านกาวนะครับ จะขึ้นเป็น breaker current นะครับ ด้าน ไอ เอ็น นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราจดค่า fault ด้านกาวได้แล้วนะครับ เราจะกดลงมาอีกนะครับ เพื่อหาค่า fault ที่เฟสนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาดูค่า fault ที่เฟสครับ อย่างล่าสุด feeder นี้นะครับทริปที่เฟส C นะครับ โชว์ C กาวนะครับ เราจะเห็นค่า fault ขึ้นนะครับ สี่พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เราก็ทำการจดไปครับ ครับเพียงเท่านี้นะครับ เราก็จะได้ค่า fault ที่เกิดขึ้นที่ตัวรีเลย์ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ เราจะมาดูค่ากระแสนะครับ ค่าแรงดัน และก็ค่า power factor นะครับ ผ่านทางมิเตอร์ ที โอ ยู ตัวนี้นะครับ เริ่มจากเมนูแรกนะครับ เราเข้าไปที่ measurement นะครับ กด enter หนึ่งครั้งครับ มันจะพบเมนู voltage เมนู current เมนู power and power factor นะครับ เมนูแรกนะครับ กดเลือกเข้าไปที่ voltage ครับ อ่าจะเห็นค่าแรงดันปัจจุบันนะครับ ณ ตอนนี้นะครับที่ feeder นี้จ่ายไป อ่า หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราจะดูด้านกระแสนะครับ เราก็จะกดออกมาหนึ่งครั้งครับ ครับผม กดเข้าไปที่ measurement ใหม่นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ current ครับ นี่ครับ เราจะพบค่ากระแสปัจจุบันนะครับ ของ feeder นี้ที่จ่ายอยู่นะครับ อ่า ส่วน power factor นะครับ ออกไปที่หน้า measurement เข้ามาที่เมนูนี้นะครับ power factor แล้วกด enter เข้าไปครับ จะพบค่า power factor ปัจจุบันนะครับ ค่าเมกะวัตต์และค่าเมกะวาร์นะครับ เท่านี้นะครับ เราจะได้ค่าที่เราต้องการครับ